คำว่าต่อเนื่องก็คือเรื่องเดียวกันแหละ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเนี่ยมันยังเป็นเรื่องเดียวกันอยู่นะครับ ใช้แทนคนนะครับ ใช้แทนคำนามหรือแทนคนที่เคยกล่าวมาแล้วนะครับ ดูจากสิ่งที่เขาถามนะ ข้อที่สองเขาถามว่า Kennst du Punkt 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 der mir beim Downloaden helfen kann? Ja, natürlich. Ich kann dir Punkt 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 empfehlen. Kennst du kennst มาจากคำกริยา kennen แปลว่ารู้จัก เธอรู้จักใครสักคนไหม der der ก็คืออีกใครสักคนเนี่ย คนที่จะมาช่วยฉันดาวน์โหลด ไฟล์นี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ตรงไหนที่มันแปลว่าใครสักคน คำว่า niemand niemand แปลว่าไม่มีใคร ไม่มีใคร Jemand แปลว่าใครบางคน ใครสักคน ใครบางคน หรือใครสักคน มองเผินๆข้อที่สี่อาจจะเป็นได้นะ แต่ว่าข้อที่หนึ่งตัวนี้ก็คือใครบางคนเหมือนกัน ใครบางคนเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าข้อที่สองเนี่ยเขามีดูตัวนี้เป็นประธานอยู่แล้ว เป็นประธานอยู่แล้ว ดูเป็นประธานอยู่แล้วคำกริยา kennen ตัวนี้เป็นคำกริยาที่ต้องการ accusative เนาะคำกริยาตัวนี้ต้องการ accusative ดังนั้นคำกริยา kennen เป็นคำกริยาที่ต้องการ accusative แล้วมีดูเป็นประธานอยู่แล้วตำแหน่งตรงนี้ที่จะต้องตอบเนี่ยจะต้องเป็นตำแหน่งของ accusative accusative นะ ดังนั้นใครสักคน คุณรู้จักใครสักคนไหม ใครสักคนก็คือ jemand นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ nominative ก็คือประธาน accusative ก็คือกรรมตรง dative ก็คือกรรมรองนะฮะแปลว่าใครบางคน jemand แปลว่าใครบางคน แต่ว่า R เนี่ยผมบอกแล้วว่าเมื่อตะกี้บอกว่าต้องการ accusative เพราะว่าคำกริยา kennen ต้องการ accusative มารองรับ ฝั่งขวามือที่ผมเขียน accusative คือตรงไหนคะ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะฮะดังนั้นก็ได้คำตอบยังได้คำตอบแล้วนะครับ Jemanden. Kennst du jemanden, der mir beim Downloaden helfen kann? เธอรู้จักใครบางคนไหมไอ้คนที่จะมาช่วยฉันดาวน์โหลดไฟล์นี้หน่อย อีกคนหนึ่งตอบว่า Ja, natürlich นะฮะใช่ ฉันรู้จักแน่นอนนะฮะ Ich kann dir ฉันสามารถแนะนำให้กับเธอ ein ใครสักคนนะครับคำนามเพศชายนะครับ ใครสักคนก็คือ ein นะกรรมตรงก็คือ einen กรรมรองก็คือ einem ตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งของ accusative ตำแหน่งตรงนี้เพราะว่ามี ich เป็นประธานและอันนี้คือประธาน อันนี้คือประธาน แล้วคำกริยา empfehlen ตัวเนี้ยคำกริยาตัวนี้นะ เป็นคำกริยาที่ต้องการ dative แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องการ accusative มารองรับด้วยคำกริยาตัวนี้นะ ประโยคถึงจะสมบูรณ์ แต่ว่า dative เนี่ยมีอยู่แล้ว dative ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ dative ก็คือกำรองมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือแนะนำให้กับเธอนะครับ ดังนั้นตำแหน่งตรงนี้ก็คือตำแหน่งของ accusative accusative คำตอบคือตรงไหนคะ แน่นอนก็คือฝั่งทางด้านขวามือก็คือตรงนี้ einen ดังนั้นได้คำตอบหรือยังคะ ได้คำตอบแล้วนะครับ ได้คำตอบแล้ว ต้องการ accusative คำตอบก็คือ einen ก็เอา einen มาตอบครับอ่าทีนี้เราก็สามารถสมบูรณ์แล้วเนาะว่าข้อนี้ก็คือตอบข้อที่หนึ่งนะครับ Kennst du jemanden, der mir beim Downloaden helfen kann? เธอรู้จักใครสักคนไหมคนที่จะมาช่วยฉันดาวน์โหลดเอกสารเนี่ย อีกคนหนึ่งตอบว่า Ja, natürlich. Ich kann dir einen empfehlen นะฉันสามารถที่จะแนะนำให้กับเธอได้คนหนึ่งด้วยนะ เป็นอย่างไรนะฮะคิดว่าน่าจะทำได้เลยหรือเปล่า ยากหรือว่าง่ายเกินไปไหมนะฮะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่ยากเกินความสามารถของเรานะครับ